นี่ก็ยาบ้าคุณผู้ชมคะแล้วเกิดขึ้นกับในครอบครัว
ครับ
บ้านนี้ลูกชายติดยาบ้าอย่างหนักเลยค่ะ พาไปบำบัดแล้วกลับมาเสพอีกบำบัดอีกก็กลับมาเสพอีก
คือมันอยู่ในสังคมเดิมๆถูก
เนี่ยค่ะมาเสพอีกแต่รอบนี้คือคลั่งทำร้ายคนในครอบครัว โดยคว้าเอากรรไกรเนี่ยค่ะไล่แทงพ่อ พ่อทนไม่ไหวมีปืนค่ะคว้าปืนยิงสวนไปสุดท้ายลูกที่คลั่งยานั้นเสียชีวิตนะคะ ที่เราต้องเบลอนั่นคือศพค่ะตำรวจและก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบร่างของนายกิตติกร อายุ 31 ปี เสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ คือไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงบ็อกเซอร์แล้วข้างศพมีกรรไกรปลายแหลมตกอยู่ที่เขาใช้เป็นอาวุธไล่แทงพ่อนั่นแหละ แต่สภาพร่างกายก็คือมีร่องรอยของกระสุนปืน.38 นะคะ ถูกยิงเข้าที่ไหล่ซ้าย ต้นแขนซ้าย และก็ต้นคอซ้าย คือฝั่งซ้ายโดนหมดเลย ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน คือพ่อค่ะ นายอรุณศักดิ์อายุ 58 ปี เป็นพ่อแท้ๆนะคะ ถือปืนยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ และบอกว่าตัวเองเหลืออดเหลือทนแล้วกับลูกชายคนนี้มันติดยาบ้า แล้วติดหนักมาหลายปีค่ะอาละวาดทำร้ายคนในบ้านจนลูกสาวลูกเขยต้องหนีไปอยู่ที่อื่น ส่วนเมียของคุณอรุณศักดิ์นะคะ ก็ถูกลูกทุบตีเป็นประจำและถูกขู่ฆ่าด้วย ที่ผ่านมาเคยพาไปบำบัดแล้วค่ะ อย่างที่พี่โจบอกอ่ะมันเหมือนวงเวียนเดิมๆนะบำบัดแล้วก็กลับมาเอามียามันอดไม่ได้ก็ต้องเสพอีกอย่างเงี้ย
เจอแก๊งเดิมพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือเปล่า
นี่ค่ะ แล้วล่าสุดที่ก่อนเสียชีวิตนี่คือเพิ่งกลับจากบำบัด 5 วันนะคะ แล้วก็บอกกับพ่อว่าผมหายแล้วพ่อผมหายแล้ว แต่กลับพบว่า ลูกชายนั้นไปขโมยปุ๋ยไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อยาบ้าเสพอีกค่ะพอพ่อถามก็โมโหขว้างขวดเหล้าใส่ดีที่พ่อหลบทัน แต่กลับคลั่งแล้วก็พ่อก็เลยตอนนั้นน่ะเอาปืนมายิงสวนจนสุดท้ายลูกชายเสียชีวิตนะคะ แล้วก็รอมอบตัวรับโทษ
คือไม่มีพ่อคนไหนเขาอยากทำแบบนี้หรอกแต่ว่าด้วยฤทธิ์ยามันทำให้ลูกเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ
เนี่ยแหละฮะจากลูกที่น่ารักอยู่ดีๆกลายเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะสุดท้ายเขาก็ไม่มีทางเลือก
ค่ะ
แต่คุณพ่อก็ต้องรับผิดนะเพราะตามกฎหมายก็ไปยิงคนอื่นตายแบบนี้
ใช่